ผู้ชมจำได้ไหมครับว่าเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้เดินทางมาในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเพื่อที่จะส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ในการเลี้ยงปูทะเลนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลเองเนี่ยก็พยายามที่จะส่งเสริมให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนี้เลี้ยงปูทะเลเพื่อที่จะยกระดับปูทะเลของจังหวัดปัตตานีนี่เป็นเมืองปูทะเลโลกนะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามีรายงานพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
ปัตตานีเมืองปูทะเลโลก เป็นอีกหนึ่งในโครงการแก้ปัญหาความยากจนด้วยนวัตกรรมการเพาะพันธุ์ลูกปูทะเล ช่วยสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลังจากรัฐบาลได้กำหนดให้จังหวัดปัตตานีเป็นศูนย์กลางการผลิตปูทะเล เนื่องด้วยพื้นที่อ่าวปัตตานีและบริเวณใกล้เคียง เป็นพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมอุดมสมบูรณ์ ความคืบหน้าหลายภาคส่วนยังคงเดินหน้าผลักดันปัตตานีเมืองปูทะเลโลก และพร้อมแจกลูกปูกว่าแสนตัวในช่วงเดือนมกราคม 2566
นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีโรงเพาะฟักสัตว์น้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นแหล่งที่ว่าผลิตลูกพันธุ์สัตว์น้ำก็คือปูทะเลของเรานะคะ ลูกพันธุ์ปูเพื่อส่งต่อจำหน่ายหรือว่ามอบให้กับเกษตรกรในกลุ่มผู้เลี้ยงในพื้นที่นะคะ ถัดจากโรงเพาะฟักของเราเนี่ยก็จะมีบ่อดินนะคะ มีบ่อดินซึ่งจะได้เห็นจำลอง มีการเลี้ยงจริงนะคะ แล้วก็จากบ่อดินเนี่ยเราก็จะต่อยอดนะคะ ส่งไปยังคอนโดนะคะ แล้วก็คัดเลือกปูที่สามารถจำหน่ายได้ขายออกไปนะคะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์ เราก็จะ นำปูส่วนนี้ค่ะ เข้าไปที่คอนโดปูทะเลนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราจะมีเครือข่ายนะคะ คอนโดปูทะเลของเกษตรกรด้วย ซึ่งเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะคะ ก็จะรับซื้อปูด้วยนะคะ เพื่อให้คือส่วนหนึ่งเวลากลุ่มเกษตรกรเลี้ยงแล้วเนี่ยคะก็จะมีปูที่จับขึ้นมา ส่วนหนึ่งก็จะขายได้เลยนะคะ มีความสมบูรณ์ แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยปูยัง สมมติปูเนื้อก็ยังไม่แน่นมากนะคะ หรือว่าปูไข่ไข่ยังไม่เยอะยังไม่เต็ม เราก็เอาขึ้นคอนโดเพื่อไปขุน เราก็จะรับซื้อต่อมาด้วยนะคะ แล้วก็ถัดจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีแหล่งนะคะ ที่เราทำการตลาดนะคะ มีเป็น ร้านอาหารทะเลนะคะ หลายร้านด้วยกันนะคะ ที่จะเป็นแหล่งรับซื้อปูทะเล ซึ่งตอนนี้เนี่ยของยังไม่เพียงพอนะคะ ยังสามารถ เรายังรอให้เกษตรกรเนี่ยเข้ามารวมกลุ่มกันนะคะ เพื่อเพาะเลี้ยงแล้วก็ส่งจำหน่ายให้เพียงพอกับความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ทั้งในพื้นที่แล้วก็ต่างพื้นที่ด้วย ตอนนี้เนี่ยเรามีจำหน่ายอยู่หลายช่องทางด้วยกันเลยค่ะ
โรงเพาะฟักสัตว์น้ำ2อาคาร ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี พร้อมเดินหน้าขยายเป้าหมายการจัดตั้งโรงเพาะฟักสัตว์น้ำครอบคลุมทั้งพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย ทั้งที่ปัตตานีและสงขลา ขณะที่ฝั่งอันดามันอยู่ที่กระบี่และสตูล ส่งเสริมการประกอบอาชีพเลี้ยงปูทะเลในพื้นที่นากุ้งร้าง และนาเกลือร้าง การส่งเสริมการเลี้ยงปูคอนโด ขุนปูทำให้เกิดเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจฐานรากของประชาชน จากการต่อยอดฐานทรัพยากรให้เกิดเป็นเมืองปูทะเลโลกที่ปัตตานีได้อย่างยั่งยืน เพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยว
ถ้าเกิดว่าในปูหนึ่งแม่ครับผมเราใช้เวลาเลี้ยงประมาณ1เดือนนะครับเดือนกว่าๆซึ่งเราสามารถที่จะผลิตลูกปูในสเกลอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าตัวนะครับผมต่อเดือน อันนี้ก็เป็นตัวลูกปูที่อยู่ในระยะยังแคบที่เราสามารถที่จะแจกจ่ายหรือว่าส่งต่อไปให้เกษตรกรครับผม ก็ตัวเลขอยู่ประมาณนี้ครับผมคร่าวๆอันนี้เราสมมติที่อัตรารอดประมาณ 10% นะครับ
ก็คือหลังจากที่เราลงบ่อคือประมาณ 3-5 เดือนครับ ก็จะวางรอบ เพื่อเช็คว่าปูของเรามีขนาดได้ขนาดตลาดหรือไม่ครับ แล้วก็มีเนื้อแน่นไข่เต็มหรือไม่ครับ ครับแล้วก็จากนั้นก็ไปจำหน่ายต่อครับ
คืออย่างนี้คอนโดเนี่ยเราจะรองรับปูที่ยังไม่พร้อมที่จะขาย อย่างเช่นปูเนื้อยังไม่แน่นนะครับ แล้วก็ปูไข่ที่ยังไม่มีไข่ไข่ยังไม่เต็มอะครับ ตรงนี้เราจะมาขุนในคอนโดก่อน ครับในส่วนบ่อดินก็จะเป็นการเลี้ยงบ่อเลี้ยงลูกปูเล็กๆครับเพื่อเพิ่มไซส์ขนาดที่เพิ่มขึ้นจาก ตัวเล็กๆที่เรามอบให้ชาวบ้านนะครับ
กินปูปัตตานี นึกถึงปูรสชาติอร่อย นึกถึงจังหวัดปัตตานีสำหรับประชาชนที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สอบต.กองสนับสนุนและสนับสนุนงานฝ่ายพลเรือน 073 274 471